ท้องผูกนี่นะใช่ไหมนี่เลยทั้งยาถ่ายทั้งไฟเบอร์เจอแน่กินนี้มันนี่เลยเจอ
พี่วีทำอะไร
เจอเลย ก็กำลังกินไฟเบอร์เลยค่ะท้องผูกอะช่วงเนี้ยคือปวดท้องมากคิดงานไม่ออกเลยน้องวาว
นี่รู้ไหมว่ามันอันตรายมากๆสิ่งที่พี่วี่ทำอยู่เนี่ยจะทำให้ลำไส้ขี้เกียจ
พี่ไม่ได้ขี้เกียจน้องวาวพี่ขยันจะตายเนี่ยนั่งทำงานอยู่
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงลำไส้เนี่ยจะขี้เกียจหมายความว่าเขาจะไม่ทำงานเขาจะไม่ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำให้เราถ้าหากว่าพี่วี่ไม่กินลำไส้อาจจะหยุดทำงานแล้วก็
อ้าว
ต้องรอให้เรากินอะไรพวกเนี้ยพวกดีท็อกอะไรที่ทำให้บังคับให้ลำไส้ถ่ายนะเขาก็จะถ่ายแค่ตอนที่พี่วี่กินแต่พอพี่วี่ไม่กินนะพี่วี่จะกลายเป็นถ่ายไม่ได้เลย
อืม อืม น่ากลัวมากน้องวาว ทำยังไงอะทีเนี้ย
พี่วี่ก็ต้องกินอาหารเสริมที่เขาช่วยปรับสมดุลลำไส้
อืม
ให้ลำไส้ทำงานเป็นปกติไม่ใช่ไปบังคับให้ลำไส้ถ่ายอันนั้นคือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ได้ช่วยที่ต้นเหตุเลยแล้วตอนนี้ทั้งประเทศเขาแทบจะกินโปรไบโอติกกันหมดแล้วค่ะอ่ะงงโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ดีใช่ไหมที่เราเห็นอยู่ในโยกงโยเกิร์ตในตัวพี่วี่น่าจะมีแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้ว
อืม อืม ไม่ดีเน้นมากเลยนะครับเมื่อกี้
ใช่มันไม่ดีพอพี่วี่ใส่จุลินทรีย์ดีเข้าไปในร่างกายเขาก็จะไปเป็นทหารฝั่งดีไปสู้กับแบคทีเรียที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้ลำไส้พี่วี่สะอาดขึ้นแล้วก็ปรับสมดุลลำไส้ได้ดีขึ้นค่ะอ่ะ
อืม
เหมือนเตรียมมา
เหมือนเตรียมอ่ะ
แต่ก็เตรียมมานั่นแหละนะคะ
ใช่
Probica ของ Rose Gold ค่ะอันนี้จากไต้หวันนะมีโปรไบโอติกสิบสามชนิด
สิบสาม หาสิบสามจุดที่หรอ
สิบสามและมีพรีไบโอติกเพิ่มอีกสองชนิด
หา
กินเลยค่ะ อ้าปากกว้าง รสชาติเป็นยังไง
มันมีความเป็นโยเกิร์ตนมเปรี้ยวสุดๆแล้วกินง่ายมากกลิ่นหอม
อ่ะ รู้ไหมหนึ่งซองเท่ากับโยเกิร์ตสิบถ้วย
หา สิบถ้วยนี่หรอทุกวันนี้ก็ไม่ต้องซื้อกินเยอะขนาดนั้นสิ
ลำไส้ที่ถ่ายไม่ได้แปลว่าลำไส้ดีแต่ลำไส้ที่ดีคือลำไส้ที่สมดุลก็จะทำให้พี่วี่เนี่ยผิวพรรณดีด้วยแล้วก็สมองดี
อืม นี่
ฮอร์โมนก็ดีอารมณ์ก็ดีซึ่งปกติก็ดีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวครั้งนี้ก็แบบดีไปเลยดีเกินด้วย
ใช่ ดีขึ้น มันจะเวอร์ไปไหมคะถ้าขนาดนั้นอ่ะ อ่ะ อย่าเพิ่งจบแล้วเหรอโอเคตามนั้นนะคะใครอยากได้ก็มีตะกร้าปะโอเคกดตามนั้นค่ะของมันดีอ่ะไม่ต้องใช้อันนี้